สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะครับ ตอนนี้อัปเดตใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับ กับกิจกรรม ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด Peace Montan A Kiss for the Water Planet ทู นะครับ แล้วก็ตู้กาชาของอีเวนต์นี้นะครับ นั่นก็คือตัว Zeta Gundam นะครับ Hyper Mega Launcher แล้วก็ คามิวิดันนะครับ ตัวนี้นะมันไม่ใช่เป็นตัว Limited นะครับ ก็จะไม่มีไอตัว Rental ให้ทดลองนะครับ แต่เท่าที่เราดูข้อมูลกันมาเนะมันเป็นตัวที่เน้นเรื่องการ ulti บ่อยๆนะครับ อ่ะ damage จะมาจาก ulti นะ แล้วก็ ulti แรงเนี่ย มันจะต้องกดถึงเลเวลห้านะครับ ก็คือ High Mega Launcher Level ห้า นั่นก็หมายความว่าเราต้องกดซ้ำทั้งหมด หก ตัวนะ ก็คือ ห้า บ้างนะครับ เต็มเลยถึงจะโหดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นตัวนี้ถ้าไม่ได้แบบเป็นตัวอวยหรือว่าอยากจะเล่นตัวนี้จริงๆเนี่ย ก็สามารถข้ามได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะกดให้โหดเลยเนี่ย คงต้องกดให้ถึงซ้ำหกตัวนะครับ ห้าบ้าง อ่ะ ตรงนี้นะครับ รายละเอียด Transcendent มีเข้ามาเหมือนเซิร์ฟ เจ พี นะครับ ในวิกินี่จะไม่มีนะ ก็เพิ่มความแม่นยำ ยี่สิบห้า เพิ่ม beam damage สามสิบหก นะครับ อันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะ เพิ่ม max damage สองแสน ด้วยนะครับ เพิ่มเกรด อี เอ็กซ์ มา ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เมื่อทำการ ulti นะครับ critical เพิ่ม ห้าสิบ อ่ะ อันนี้ก็คือตรงทุกอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อี เอ็กซ์ Skill นะครับ ก็ฟื้นฟูเกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อยิง ulti นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องเป็นตัว ห้า บ้างด้วยหรือเปล่า หรือว่าบ้างเดียวก็ได้เลยนะ ไอในส่วนการฟื้นฟู ulti นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิม คือตัวนี้เล่นจะทำ damage ต้องมีเลือด ต้องเลี้ยงเลือดมันไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าโดน ulti ไปเยอะๆ ulti หมู่แบบเยอะๆอย่างเงี้ย damage beam damage มันก็จะลดลงเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งแต่ก็เล่นยากนิดนึงนะครับ อ่าส่วนของกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว ตัวแจกจากกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นตัวไซโคมิวนะครับ นี่มันจะเป็นของแจกมาเป็นบูปินมาก่อนแบบนี้นะครับ ก็รวมแล้วเนี่ย มันจะได้ทั้งหมด สามบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของไอ้เจ้าไซโคมิว test type ตัวนี้นะครับ เอเกเซโร่เนะ เท่าที่ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแบบระดับตัวแจกจริงๆอะนะครับ เป็นสาย generic สีม่วงนะครับ skill ulti ความแรงหกร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ เอ ที เค ที่ตอนนี้ต้องห้าบ้างนะ ก็ไม่ได้มี buff เบิฟอะไรหรือว่า debuff อะไรมาติดมาด้วยนะครับ เป็นแค่ทำ damage เฉยๆเลย แล้วก็ในส่วนของการอัพห้าดาว ไม่มีเกรด ulti มาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มีเพิ่มความแม่นยำมา ยี่สิบห้า นะครับ เพิ่มหลบหลีก ยี่สิบห้า ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะ แล้วก็เมื่อทำ damage ได้เนี่ย ยี่สิบ วิจะเพิ่ม เอามันจะเพิ่ม beam damage ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วิ stack ได้ สิบ ครั้ง ตรงนี้ไม่มีเกรด ulti ก็ถือว่าน่าจะเล่นลำบากแล้วล่ะนะครับ ในยุคที่แบบศาสตร์ ulti กันรัวๆโดยเฉพาะ ulti หมู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งก็คือเมื่อทำ damage ได้ ค่าการหลบหลีกเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ stack ห้า ครั้ง ตรงนี้คงจะหลบอะไรมากไม่ได้ เพราะว่ามีทั้งตัวปิดหลบ แล้วก็ตัว ulti หมู่นะช่วงนี้ แล้วก็อันที่สองนะ skill ที่สองนะครับ ปลดล็อก Y Six Barrel Mega Particle Cannon นะครับ ตรงนี้ก็เมื่อทำ damage ได้เหมือนกันนะ beam damage จะเหมือน beam damage ที่เราถูกถูกยิงอะนะครับ จะลดลงใช่ไหมเออ ยี่สิบ วิ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วิ stack ได้สิบครั้ง ตรงนี้ก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้เยอะนะครับ ก็เป็นตัวระดับตัวแจกนั่นแหละนะ โอเค แล้วก็ไปดูในส่วนของคนขับที่เขาจะแจกนะครับจำหน้าไม่ได้ <laughs> ต้องดูใน Achievement ก่อน ใน Achievement กิจกรรมนะครับ อ่ะ คนนี้นะ กดดูได้ไหม ศูนย์หนึ่งเก้าสอง โอเค พิชมอนทาน ศูนย์หนึ่งเก้าสอง นะครับ ก็จะเป็นตัวคนขับ ยู อาร์ เหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้เลย ตัวนี้ขับหุ่นสีม่วงนะครับ ค่ายิงเพิ่มขึ้นขับ generic ค่ายิงเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบเอ็ด กับ สามสิบเอ็ด เอ้ย ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ เพิ่มตั้ง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าขับหุ่นสีม่วงที่เป็น generic นะ แล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น Protagonist Unit อันนี้หุ่นตัวเอกใช่ไหม หุ่นพระเอกนะ ก็เมื่อทำ damage นะครับ ค่าการหลบจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ เออ ก็เอามาขับหุ่นสีม่วงได้ แต่ว่าถ้าเกิดขับหุ่นตัวเอกด้วยเนี่ย ก็จะเพิ่มการหลบขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ stat นี่เน้นเรื่องการยิงนะ แล้วก็ reaction การหลบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้เก่ง อาจจะเอามาขับคิวเวเล่กรณีที่ใครไม่มีฮามานก็ได้นะอือ เอาละครับ ทีนี้มาดูในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็เข้าไปดูในส่วนของ Achievement ก่อนเลยนะ อ่าด่านที่เราจะต้องเอาพีชมอนทานะครับ คนขับที่ได้จากกิจกรรมคราวนี้นะครับ ลงนะ คนเดียวเลยนะ โดยที่ใช้หุ่นตัวไหนก็ได้นะครับ ก็จะมีด่าน Hard หนึ่ง Hard สองนะครับ Hard สาม แล้วก็ Hard สี่ แล้วก็สุดท้าย จะเป็นด่าน Extra นะครับ ที่จะได้ฉายาตัวนี้นะ เป็นรูป Income Load Out นะครับ เจ้า Engage Zero Income นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ อ่า ในส่วนของ การเก็บ medal นะครับ เราจะต้องเก็บทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้ได้ของรางวัลที่ได้ ตรงนี้นะ ก็คือตั๋ว ยู อาร์ Custom นะครับ รวมแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น นี่ ผมหาร สิบสาม วันละกันนะ จริงๆมันกิจกรรม สิบสี่ วัน แต่ว่าวันสุดท้ายบางทีเรื่องเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนเอา ก็เลยหาร สิบสาม ก็ เฉลี่ยวันหนึ่งนะครับ ถ้าได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด แต้มเนี่ย ก็จะได้เนอะ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ย เราจะได้ ห้าพัน จากการลงตรงนี้นะครับ คือใช้ เอ พี หนึ่งร้อย เนอะ อ่า ที่เหลือก็ต้องไปเอาเพชรอัดพลังงานเอานะครับ อืม เพราะว่า น่าจะไม่พอ ถ้า ถ้าเราฟาร์มไอเหรียญลุงด้วยนะ น่าจะไม่พอนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเอา ไอตัว ของรางวัลนะครับ ที่มาจากบล็อก ที่อยู่ในไอ้นี่นะ ในบล็อกกาชาของกิจกรรมนะครับ อันนี้จะต้องเก็บจนถึง สองแสนห้าพัน แต้มนะครับ สองแสนห้าพัน เหรียญสิ เออ นะครับ เนี่ย รวมทั้งหมดมัน สองร้อยห้า นะครับ อันหนึ่งก็คือคูณพันเข้าไป ก็เป็น สองแสน กับอีก ห้าพัน เนอะ ตรงนี้ก็จะต้องลงเยอะขึ้นนะครับ อาจจะต้องใช้พลังงานเยอะกว่าที่คำนวณไว้เมื่อกี้นะครับ โอเค ทีนี้ไปลุยด่าน กิจกรรมกันดีกว่านะครับ อ่ะ ก็จะมี ด่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ hard นะครับ แล้วก็ด่าน Extra นะ ที่จะต้องใช้ตัวพีชมอนทานลงคนเดียวนะครับ โอเค สำหรับตัวที่ผมใช้ในการผ่านอีเวนต์คราวนี้นะครับ ก็จะเป็นไอ้เจ้าคิวเบเล่นะครับ นี่เอาพีชขับ ลุยไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านได้นะ แล้วเดี๋ยว ลองตัวอื่นอีกนิดนึงนะครับ ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไปด้วยกันเลยละกันนะ อ่ะ พีทลุยไปนะครับ
ヘッシモンターヌ、行きます。
อันนี้ผมใช้คิวเบเล่ห้าบ้างนะ เป็นตัวที่เน้นเรื่อง อ่า การยิงกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มเลือดนะครับ เออ เน้นเลือดกับการยิง ก็ไม่ได้ใส่โมดูลหลบมานะ จริงๆ ถ้าเกิดใส่โมดูลหลบก็น่าจะ หลบได้มากกว่านี้นะครับ แต่คิดว่าแค่นี้ก็น่าจะผ่านแล้วล่ะ เน้นเรื่องการทำ damage แลกเอา เพราะว่าคิเมเล่ตัวนี้รู้สึกว่าพอ ทำ damage ได้จะเพิ่มหลบมานิดหน่อยนะครับ อืม โอเค น่าจะผ่าน เลือดเซต้านี่ตกประมาณ หกแสนเลยเหรอ หรือถึง เจ็ดแสนไหมเนี่ย โอเค อันนี้ผ่านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเลือดมันเท่าไหร่
こんな戦いが一体いつまで続くのかしら。任務達成。
โอเค เลือดประมาณ หกหกหก หกศูนย์ศูนย์ นะครับ หกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย น่าจะประมาณนี้นะ แต่ทำไมมันขึ้นเราทำ damage ได้เยอะกว่านั้น มันมี heal ด้วยเหรอ ไม่มีนี่นะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองหุ่นตัวอื่นบ้าง ลองเป็น Full Armor Thunderbolt นะครับ ดูซิว่าจะผ่านได้หรือเปล่า นะ โอเค ถ้า Full Armor Thunderbolt ผ่านได้นี่ก็สบายเลย เพราะว่าทุกคนมีหมดนะครับ เป็นตัวที่ฟาร์มได้
変身モンター
แต่อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ
行きます。
ลองดูก่อน อืม ตัวนี้น่าจะผ่านได้เหมือนกันนะ เท่าที่ดูเบื้องต้นนะครับ ความหนานี่ได้อยู่ แต่ว่าต้องอันนี้ของผมเป็นตัวห้าบ้างนะ แล้วก็อัพในส่วนของ power กับ เดบเนอะ น่าจะ power สามสิบมั้ง เอ้ยเมีย power เอช พี เอช พี สามสิบ เลือด สามสิบ เออ แล้วก็ ป้องกัน ยี่สิบ นะครับ เพื่อให้มันยกกาดบ้างนิดหน่อย อ่า ตัวนี้ก็น่าจะผ่านได้นะครับ ดูทรงแล้ว สบายๆ ทันไหม ทันหรือเปล่า ทำไมฝั่งนู้นยกโล่ได้บ่อยจัง เออ เข้ามาประชิดนี่ได้แล้ว โอ้ ตัวนี้ต้องลุ้นเรื่องเวลานิดนึงเลย เพราะว่า อ่า ยิงไม่แม่นนะครับ แต่น่าจะผ่านได้เหมือนกันนะสำหรับตัว Full Armor Thunderbolt ตัวนี้นะครับ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย เวลา เวลาลดลงไปเรื่อยๆแล้ว ยังเหลือเลือดอยู่อีกสองหลอดเนี่ย นิดเดียวนิดเดียว หลอดเดียวแล้ว หลอดเดียวแล้ว ฮึบฮึบ อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าตัวพีชเรายังไม่ได้อัพเลเวลด้วยนะ คือเลเวลหนึ่งเลยเนี่ย ลงมาเน้นแต่หุ่นอย่างเดียวนะครับ ก็เลยอาจจะยิงไม่ค่อยแม่น เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ทันทัน โอเคทันอยู่นะครับ อีกนิดเดียวน่าจะจบแล้ว อีกสองสามนัด ตายไปซะเซต้า ปึ้มเรียบร้อย อ่ะ ตัวนี้ก็ใช้ผ่านได้นะ Full Armor Thunderbolt นะครับ อืม เป็นตัวฟรีที่
こんな戦いが
ถ้าเกิดใครฟาร์มมา
一体いつまで続くのかしら。
ครบแล้วเนี่ย ก็น่าจะเอามาใช้เล่นได้นะครับ กิจกรรมนี้
任務達成。
อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะครับ ก็รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรับฉายามาก่อน ได้มาแล้ว ติดตั้งฉายาใหม่เรียบร้อยนะครับ Income Load Out เนอะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ